ให้เพื่อนๆมาที่โหมด Play นี่ครับ อันนี้ผมเคยเล่น Career Mode ไว้ให้เราเลื่อนไปที่ New Career ครับ อันนี้จะเป็น อัปเดต Squad ครับ ถ้าเรากดอันบนก็จะเป็น อัปเดตล่าสุดจากทาง FIFA ครับ แต่ถ้าเราใช้อันเนี้ย อันเดิมก็จะเป็น ตัวผู้เล่น ที่มาจากต้นฉบับของ FIFA ตั้งแต่ยังไม่มีการอัปเดต อย่างเช่นโรนัลโดยังไม่ได้ย้ายมาประมาณนี้นะครับ เราเลือกอันบนครับ พออัปเดตเสร็จแล้วครับ มันจะมี Manager Career ก็คือโหมดผู้จัดการทีมที่ผมเล่นไปอยู่ อันนี้เรามาทางขวาครับ เป็น Player Career ก็คือการสร้างตัวนักเตะนะครับ โดยจะมีสองแบบนะครับ อันซ้ายคือเราสร้างนักเตะใหม่เลย ในส่วนอันเนี้ยจะเป็นการที่เราไปใช้ไปสวมบทบาทเป็นผู้เล่นที่เขาเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วหรือใครก็ได้ครับ อย่างเช่นคริสเตียน ปูลิซิชเราอยากเป็นอาซาโทนี่ โครส โรนัลโด อันนี้เราเลือกทางขวาได้เลยนะครับ แต่วันนี้จะมาสอนในเรื่องของทางซ้ายครับ ก็คือการสร้างตัวนักเตะใหม่เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอตัวที่เขาเหมือนสุ่มไว้ให้เราก่อนนะครับ ในส่วนนี้ก็คล้ายๆกับตัวของการสร้างผู้จัดการทีมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยครับ มาในส่วนแรกครับจะเป็นส่วนของ Info ก็คือข้อมูลครับ ก็จะให้กรอกชื่อนามสกุล เนี่ยครับ ป้ายชื่อข้างหลังเสื้อ หมายเลขเสื้อครับ ตรงนี้เราปรับได้หมดนะครับ รวมไปถึงสัญชาติ วันเดือนปีเกิดนะฮะ ตรงนี้ มาในส่วนที่สองครับจะเป็นเรื่องของสรีระร่างกายนะครับ ก็จะมีปรับได้ทั้งความสูงแล้วก็ตัวน้ำหนักฮะ ซึ่งหน่วยก็จะเป็นปอนด์เพื่อนๆก็สามารถ ไปลองหาใน Google ได้ครับว่าอยากจะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซน มันจะเป็นหน่วยเท่าไหร่ครับ เพื่อนๆสามารถปรับได้เลยนะครับ มาที่ส่วนของ position ครับ position คือตำแหน่งนะฮะ forward ก็คือเนี่ยครับ ทางด้านเกมรุกด้านหน้า midfield defender กองหลัง goalkeeper ผู้รักษาประตูครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างครับ นี่ฮะ จะเป็น midfield ทางซ้ายทางขวา midfield ตรงกลาง เล่นเกมรับได้หมดครับ เราสามารถปรับตรงนี้ได้ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น midfield ทางด้านขวานะครับ prefer foot ก็คือเท้าที่ถนัดนะฮะ จะมีให้เลือกซ้ายกับขวานะครับ มาในส่วนของ Head ก็จะเหมือนกับตัวโหมดสร้างผู้จัดการทีมครับ ก็คือเราสามารถสร้างหน้า เปลี่ยนตา เปลี่ยนจมูก เปลี่ยนทรงผมอะไรได้หมดนะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถลองไปปรับกันได้เลยนะครับ ต่อกันที่เมนู kit นะฮะ ก็จะมีให้เราเลือกนี่ครับ kit fit จะใส่ในกางเกงหรือว่าเอาออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ผมเลือกเอาออกมาเลย แล้วก็แขนสั้น แขนยาวครับ หรือว่าจะมีเสื้อข้างในอีกด้วย มีขอเลือกเป็นช็อตละกัน Jersey fit นี่ครับ ก็รัดรูปหรือเปล่า หรือว่าเป็นตามต้นฉบับของทีมนะครับ อันนี้ขอเลือกเป็นรัดรูปนะครับ Boot Accessory ก็จะเป็นเรื่องของรองเท้า รวมไปถึงการใส่ถุงเท้านี่ครับ มีหลายแบบครับ แบบแจ็คกี้ลิชก็มี หรือแบบคลุมหัวเข่าไปเลยก็มีนะครับ มีเลือกเป็นปกติ Player Boot นี่ครับ ปรับรองเท้าได้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวจะลองเลือกมาสักครู่หนึ่งครับ ใส่เป็น Predator แล้วกัน อันนี้ก็จะมาในส่วนของถุงมือครับ รวมไปถึงของตกแต่งนี้ครับ ทั้งแขนซ้ายแขนขวาจะมีหมดครับ เทปพัน แต่อันนี้ขอไม่เลือกครับ เพื่อนๆสามารถไปเลือกกันได้เลยนะครับ ถุงมือก็จะเป็นในช่วงหน้าหนาวก็จะมีอยู่ หน้าหนาวเนี่ยนักเตะคนเนี้ยก็จะใส่ถุงมือตามที่เราเลือกไว้นะครับ มากันที่ในส่วนของ Animation นะครับ Animation ก็คือท่าทางครับ Goal Celebration เนี่ยหัวข้อแรกก็จะเป็นท่าดีใจนะครับ เพื่อนๆสามารถกดแล้วลองเลือกได้เลยครับว่าถ้าดีใจเนี่ยจะเป็นอันไหนครับนี่ครับลองเลือกได้เลย มากันที่หัวข้อที่สองก็จะเป็นท่าการยิงลูกตั้งเตะ Set Piece Style นี่ครับ ก็คือตอนยิงฟรีคิกนี่ครับ มีหมดครับ เพื่อนๆกดดูตัวอย่างได้เลยนะครับ ทั้งฟรีคิกรวมไปถึงจุดโทษมีให้หมด และในส่วนของ Running Style ก็คือท่าวิ่งครับ เราหันก้านอนาล็อกไปทางขวาได้นะครับ เพื่อที่จะดูท่าวิ่งของเขา นี่ครับ ก็จะมีหลายอันให้เราเลือกเลย เมื่อเราสร้างครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามากดนี่ครับ Advanced นะ ก็จะให้เราเลือกทีมนะครับ ว่าเราจะไปอยู่ทีมไหนครับ สามารถเลือกลีกได้จากข้างบนนะครับ เยอรมันอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างในการย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็จะมีโอเล่กุนนาร์โซชาครับคุมทีมอยู่ พอเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะมาเจอกับหน้านี้ครับ จะเป็นในส่วนของการปรับตัวของนักเตะครับ เพิ่มเลเวลให้กับตัวนักเตะเองนะครับ ดูที่มุมขวาบนนะครับ ตอนนี้เราจะ overall อยู่ หกสิบแปด ครับ เราสามารถมาเพิ่มค่าพลังได้ครับ ที่ทางด้านขวา อย่างในส่วนนี้จะมีหัวข้อ Physical พวกเรื่องของร่างกาย เรื่องของความแข็งแกร่ง ความ Stamina ความอึดเนี่ยครับ เราสามารถมาเพิ่มได้นะฮะ ก็อยู่ที่ตัวของเพื่อนๆเองครับ ว่าอยากสร้างให้ผู้เล่นของที่เราสร้างมาเนี่ย เป็นไปในทางไหนครับ อย่างอันนี้ผมจะยกตัวอย่างของตัว BOBBYBENZ คนนี้ ก็คือจะให้เป็น stamina ไปก่อนนะครับ เราก็จะใช้โค้ชหนึ่งฮะ ก็คือใช้หนึ่ง หนึ่งคะแนน หนึ่งแต้ม ซึ่งเขาให้มาทางขวาเนี่ยจะให้มาเจ็ดคะแนนนะครับ เราก็ลองใส่ดูก่อนได้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะบวก อ่า stamina ก็จะบวกขึ้นไปครับ เป็นเจ็ดสิบแปดนะฮะ แล้วก็ผมจะสร้างให้มัน ให้ตัวของ BOBBYBENZ คนนี้เป็นเหมือนแนวเดวิดเบคแฮมครับ ก็คือในเรื่องของการโยนบอล การจ่ายบอลนี่คือเป็นเทพเจ้าแห่งการโยนบอลครับ ของการ crossing นี่ครับ ผมก็จะมาเลือกที่ในส่วนของ passing อย่างอันแรกก็คือ crossing ดู ดูทางไอ้นี่ครับ ที่ห้าสิบหกก็จะบวกสามไปนะครับ เราก็มากดได้เลยครับ นี่ผมเอาอันนี้อีก อันนี้ใช้สองแต้ม เนี่ยผมเหลือแค่สามคะแนนแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะเอาในส่วนของการเลี้ยงบอลครับ ก็เอาได้หนึ่งคะแนนปึ๊บ ชูตติ้งนี่ก็คือการยิงนะครับ นี่ครับ เราสามารถเลือกได้นะ อันนี้คือสปีดความเร็วครับ การวิ่งฮะ นี่ครับ การวิ่งยังไม่เอาแล้วกัน การจ่ายสั้นนะ นี่ครับ เอาอันนี้หนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง หนึ่งคะแนนครับ เอาเป็นการ ball control ไปแล้วกัน นี่ครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็กด done ครับ จะมาสู่ที่หน้าของ perk นะครับ perk ก็คือเหมือนเป็นการเป็นตัวช่วยครับ ให้กับทีมนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ defensive closer นี่ครับ พอ สิบห้า นาทีสุดท้ายเนี่ย ทีมของเรานี่จะแบบมี มีเขาเรียกว่าเพิ่มพลังกองหลังตั้งรับให้กับทีมเรานะครับ นี่ครับ เราจะเลือกได้เฉพาะอันที่เป็นสีแดงนี่นะครับ นี่ฮะ อันนี้ผมจะลองเลือกอันแรกดูนะครับ แล้วก็มาใส่ในสล็อต แล้วก็เรียบร้อยครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าหลักแล้วนะครับ ก็จะมีคล้ายๆกับ อ่า Manager Mode เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของนี่ครับ ปฏิทินตาราง Advanced เนี่ยครับ แล้วก็ข้างบนซ้ายก็คือ โอเลกุน่าโซชาเนี่ย มองเราเป็นแค่ตอนนี้นะครับ เป็นแค่ตัวสำรองครับ ถ้าเราเล่นดีไปเรื่อยๆเนี่ย ดาวตรงซับเนี่ย ถ้ามัน มันเลื่อนไปทางขวาเนี่ย เราก็จะเป็นตัวจริงนะครับ หรือฟอร์มเราดีอย่างเงี้ย ในส่วน training ก็จะเป็นการฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องของตัวค่าพลังนักเตะของเรานะครับ นี่นะครับ อายุ สิบแปด ปี แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บอะไรนะครับ นี่ครับ จะมีแค่ สาม หัวข้อนี้ครับสำหรับ ในศึก อ่า โหมด Player ครับ ทีนี้จะลองมาเล่นให้ดูในนัดแรกครับ เป็น Invitational Cup ครับ แมนยูพบกับนาโปลีนะ ไม่รู้ว่าเราจะได้ลงหรือเปล่านะครับ โอ้โห ผ่านมาถึงนาทีที่ แปดสิบเอ็ด เรามีเวลาแค่ สิบ นาทีเท่านั้น เราจะลงไปแทนแรชฟอร์ดนะครับ นี่ครับ ไอ้ตรงนี้จะเลือกได้ครับ ว่าเราเล่นเป็นแค่ตัวเราคนเดียว หรือว่าเราจะกด เล่นทั้งทีม ก็คือบังคับทั้งทีม อันนี้ก็คือรู้ผลไปเลยครับ แต่เราเลือกเป็นเล่นเป็นตัวเราเองนะฮะ นี่ครับ เหลือ สิบ นาที แมนยูตามหลังอยู่ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง นี่ครับ มาแล้วครับ BOBBYBENZ ลงมาแทนโอเลกุน่าโซชา อ่า ลงมาแทนแรชฟอร์ด ตรงนี้เขาจะให้เราเลือกครับ Match Objective ว่าเราจะเลือกตัวไหนนะฮะ ลงไปแล้วยิงทำประตูหรือว่าจ่ายให้เพื่อนครับ เราเอาอันนี้แล้วกัน นี่ครับ เราก็บังคับแค่ตัว BOBBYBENZ คนเดียวนะครับ ในส่วนนี้ โรนัลโด ให้มาที่ BOBBYBENZ ไหลมาบูโน่ ไปที่โรนัลโด ยิงดิ โอ้โห มา มาครับ BOBBYBENZ ได้บอลแล้ว วูโดนสไลด์ครับ กรรมการให้เล่นต่อ โอ้โห เสียจุดโทษครับ BOBBYBENZ ทำให้แมนยูได้จุดโทษ กรรมการจะว่าไง ให้เป็นจุดโทษนะครับ ดูว่า BOBBYBENZ กระชากไปแล้ว โอ้โห เบอร์ยี่สิบหกฮะ และคนยิงเป็นโรนัลโดครับ นี่ลงสนามครั้งแรกของ BOBBYBENZ ครับ โรนัลโดยิงเรียบร้อยเลยครับ เข้ากลางประตูเลย วิ่งไปดีใจกับโรนัลโดซะหน่อย เจ้าหนูวัยสิบแปดปีครับ BOBBYBENZ โรนัลโดยิงลูกนี้ กลางประตูเลย เบนซ์โหม่งมาลูกนี้สวย วันบิซาก้า แทงมาเบนซ์ เบนซ์หลุดแล้วยิง โอ้โห ลงมานัดแรกก็ยิงเลยครับ BOBBYBENZ อื้อหือ โอเลกุน่าโซชาให้โอกาสแล้วก็ซัดลูกนี้เป็นประตูครับหนึ่ง อ่า พลิกขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โห ลงมาเกมเปลี่ยน เริ่มมาจากเบนซ์มาที่วันบิซาก้าแล้วเบนซ์อัดลูกนี้ อื้อหือ สวยงามครับ ยิงโชว์โรนัลโดไปเลย แล้วก็หมดเวลาครับ โอ้โห แมนยูพลิกกลับมาชนะนาโปลีสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โห ลงมาทำให้ทีมได้จุดโทษ แล้วก็ซัดประตูชัยด้วยครับ BOBBYBENZ นี่ครับ ภาพตัดกลับมาเลยครับ โอกาสแค่สิบนาทีเท่านั้น ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม นี่ครับ เขาก็จะบอกค่าครับ นี่เราได้ เจ็ดจุดสี่ ครับ นาทีที่ลงเล่นคือ สิบ นาทีครับ นี่ครับ อันนี้คือบรรยากาศในห้องครับ ห้องแต่งตัวครับ เราก็จะได้นี่ครับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นนะฮะ Match Rating เราผ่านโซชาบวกอีก ยี่สิบห้า คะแนนนี่ครับ คะแนนเราก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้ย เหมือนเราจะได้ Man of the Match ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ นี่ครับ โอ้โห ได้ได้ หนึ่งพัน คะแนน แล้วก็ยิงในกรอบเขตโทษนี้ได้อีก ยี่สิบห้า แต้ม ก็จะมีคะแนนบอกทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ถ้าเราลงไปแล้ว แล้วเราทำตามเป้าหมายที่เราเลือกไว้เนี่ย มันก็จะเพิ่มเยอะนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ หากเพื่อนๆชอบใจอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ